มีบางอย่างอยู่ในดวงจันทร์
Roger that, Houston.
แห่งนี้ครับ
This is Tranquility.
และที่สำคัญ คือตอนนี้
Suit systems are green across the board.
เราต้องไปสำรวจเรดาร์
P L S S is operating within nominal parameters.
แทน เพื่อนเรานะครับเราจะไปดูกันว่ามันจะมีอะไร น่ากลัวกันนะครับ
Preparing to egress the L M. Over.
เริ่มทำภารกิจได้
Copy Tranquility. Take your first steps carefully.
แต่ ช้าๆนะ
The radar receiver at Radar Site November has recently failed. Its last telemetry sweep before your E V A noted a transient signal fifteen hundred miles southwest of your position.
ระวังด้วย
Likely a sensor echo.
อ๋ออย่าห่างไกลยานเกินไปนะ ครับ
Proceed with manual receiver reset. Over.
ตอบด้วยเปลี่ยน
Understood, Houston. It's eerie out here. Reminds me of my last walk on the lunar surface. The solitude, the silence.
ต้องไปตรงนู้นครับ
You know, the human brain craves faces, and this solitude makes me see them in the hills.
ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร โอ้ก็ทำดีอยู่นะ บรรยากาศดวง
Moving towards the waypoint now.
จันทร์นะครับที่เราเหยียบอยู่ตรงพื้นนี่นะ
Over.
มันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ดวงจันทร์หรือเปล่านะ
Copy Tranquility. It's funny, Apollo eleven was the only mission where no one said they saw faces in the rock.
ตลกเป็นบ้าเลยที่อพอลโลลงมาทำ ภารกิจ นี้
Must be hard to think about anything else when you're the first people to ever touch the moon, I suppose. Ever since then, someone on every lunar mission has mentioned it.
มีคนพูดถึงแต่ภารกิจนี้ตลอดเลย
Over.
มีแต่เรื่องนี้นะครับ
Copy, Houston.
รับทราบฮิวส ตัน
I'll make sure to inform you if any little green men pop out of the ground and eat me.
ถ้าเจออะไรแล้ว ก็
Until then, though, I'm en route to the radio installation.
ฉันจะรีบ จัดการมันให้
Over and out.
ก็มีการสื่อสารกันนะครับ โอเค โอ้โมจักรวาลอันน่ากลัวนี่มันอะไรกันเนี่ย เรากำลังจะเดินไปที่ตรงเรดาร์พอดีครับ หกร้อยเมตรละ แต่ดวงจันทร์ก็จะมีหินอะไรอย่างงี้นะ แบบคล้ายๆโลกเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีออกซิเจนนะ เดินได้ ต้องใส่ชุดอวกาศนะ โอ้ นี่คือแบบว่าเราจะเห็นแบบดวงดาวด้านบนที่ อยู่นอกอวกาศได้หมดเลยนะเนี่ย เรากำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ถือว่าค่อนข้างไกลอยู่นะ นี่เรากำลังเดินทางแบบ ข้ามดาวมาเลยนะเนี่ย ข้ามฟากมาเลยนะครับ ไม่ใช่ข้ามดาวสิ เรียกว่าข้ามฟากมาเลยนะ ถือว่าไกลจากยานที่เราลงจอดมาพอสมควรนะครับ โอ้นี่เราเดินมาไกลมากเลยนะ นี่ขนาดสองร้อยเมตรเองนะครับเนี่ย เดินไปกันต่อครับ โอ้ อีกนิดเดียว
Tranquility, be advised, another lunar radar installation, twenty-three hundred miles east, reported a brief unidentified object crossing the lunar horizon, then went dark. Similar profile to your anomaly. It's puzzling, but proceed as planned. Over.
Copy. When I reach the radar, I'll make an assessment of the receiver's functionality.
เหมือนเขา บอกว่าพอเข้าไปข้างในถึงเรดาร์ปุ๊บ
Tell me, though, what is believed to be the source of the radar signatures?
เขาก็จะเข้าไปซ่อมแซมมันนะ
Over.
Copy Tranquility. Current theory is high-velocity micrometeoroid, or possibly debris.
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
Anomalous, but not unprecedented. Maintain focus on your objective.
ต้องโฟกัสไปที่ภารกิจด้วย
Over.
เราเดินทางทางชันไม่ได้นะครับ
Roger that, Houston.
รับทราบครับฮิว สตัน
I have to admit that this situation has put me a bit on edge. I think I've been seeing things that aren't really there.
อ๋อ
Maybe just reflections off my visor. I just keep staring at the hills. Over.
Tranquility, we are confident that the mission state is nominal. Stay calm and focus on fixing the receiver. You'll get some rest soon.
เหมือนมีความ กังวลนะครับ มีความกังวล ในในการที่จะ
Update us when you reach the radar site.
เดินมาที่นี่นะ
Over and out.
ตอบด้วยเปลี่ยน คือ โอ้โห เป็นภารกิจที่น่ากลัวมากนะครับ คือแบบว่าเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่มันใกล้ขึ้นทุกที สองร้อยห้าสิบ เมตร อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว โอ้อืม ตัวเรากำลังสวมชุด แอสโตรนอตนะครับ แต่ว่าชุดอวกาศนะ โอ้โห ดวงจันทร์นี่มันแบบว่ามีหลุมอะไรไปหมดเลย เหมือนแบบว่ามันใกล้พระอาทิตย์ด้วยหรือเปล่า มีอะไรไหมเนี่ย เหมือนเราจะเดินมาเรื่อยๆนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะ เรดาร์บอกว่าใกล้ถึงแล้วอีกร้อยเมตรนะครับ อีก ห้าสิบเมตรปะ ห้าสิบเมตรครับ โอ้ มันจะมีอะไรเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วครับ เริ่มมาก็ดูแปลกๆนะครับเนี่ย ก็คือแบบนี่เป็นฟุตเทจที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะ แล้วก็เป็นฟุตเทจเดียวนะครับ ที่ทำให้ไม่มีใครกล้าไปดวงจันทร์อีกเลย มาดูว่ามันมีอะไร อ๋อ อันนี้เป็นฝั่งของเรดาร์นะครับ อืม นี่สินะ ฝั่งของเรดาร์นะครับ อ๋อ มีการตั้งเรดาร์ไว้ที่ตรงดวงจันทร์นี้นะ ครับ
Houston, come in. I've made it to the radar site.
ฉันถึงมาถึงฝั่งเรดาร์แล้วนะ
Over.
ตอบด้วยเปลี่ยน
Roger. Tranquility. We need you to assess the condition of the receiver and run a system reboot.
อ่าฮะ
After the reboot completes, stand by,
ต้อง เริ่มระบบใหม่นะครับ
as we will need to ensure that the reboot fixes the system. But be advised, over the last few minutes, almost all lunar installations have experienced significant technical problems. The cause is currently unknown. Over.
มีปัญหาอะไรบางอย่าง
Understood, Houston.
รับทราบ ฮิวสตัน
Something about this situation just isn't right.
ถ้า ภารกิจ
The receiver looks perfectly fine to me.
ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
No damage at all.
ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่มีอะไร
All diagnostics are green,
เสียหายนะ
but the receiver is failing to detect any return signatures.
แต่เหมือนกับว่ามันไม่ สามารถติดต่อกับอะไรได้เลย
I'll reboot the system now. Over.
เดี๋ยวจะลองรีเซ็ตใหม่อีกรอบหนึ่ง
Roger, Tranquility. Update us if the situation changes. Over.
กด E ครับ Reset Reset System ครับ อะไรวะเนี่ย Reset เรียบร้อย Tuning Scan
Radar is operational, Tranquility, well done.
ทำสำเร็จ แล้ว
I'm seeing the scans on my screen right now. It looks good.
ดูปกติดี
Um, Tranquility. I'm picking up a small object traveling in your direction right now.
มันมี วัตถุบางอย่างอยู่ข้างหน้านาย
It's moving fast,
ด้วย
very fast.
ไม่ ไกลมาก
I cannot get a read on the exact speed.
เราใช้เรดาร์ ตรวจไม่ได้
Patching into your H U D now. It's twenty-two hundred fifty miles away.
ฮะ
Please return to the capsule.
กลับมาที่ยะ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวอะไรเข้ามาใกล้ๆไม่รู้ฮะ รีบกลับไปที่แคปซูลเร็ว ชิบหายละ
Tranquility. Our Tranquility.
Tranquility
Tranquility.
Tranquility ตอบด้วย
We need you to stay where you are. Please do not move.
อยู่ อย่าขยับ
You are safe here. You are,
นายปลอดภัยที่ นี่
are safe. He. You are safe here. We need you to stay where you are.
เฮ้ย มันใกล้มาก มันใกล้มาก มันใกล้มาก
Please do not move.
อย่า ขยับ อย่าขยับ
You are safe here.
นาย นายกำลังจะปลอดภัยจากที่นี่ แกอย่ามาหลอกฉัน
Tranquility, the command module has begun its journey back to Earth.
แทนคุณภาพแก อย่าพยายาม
Please,
หลบเกลื่อนเลยนะ
hurry!
เอ้ยเอ้ย
Stay where you are, stay calm,
อยู่ตรงนั้น
and we will recover you shortly.
เราจะไปช่วยนาย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยมันอยู่ใกล้มาก โอ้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  ตัวมันอยู่ใกล้ๆนี่ครับ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย What the hell ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ต้องรีบไปโอ้ย อ่ะ อ่ะ จบเลย จบเลยนะครับจบแบบจบจริงๆ สรุปมันคือ เทปสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับ นั่นคืออีตัวนั่นแหละที่แบบว่าอยู่ดีโผล่มา เออถือว่าแบบใช้ได้เลยนะเกมนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ทุกคนเหมือนกับว่าจะเป็นเกมที่ให้เราเข้ามาสำรวจอะไรบางอย่างนะครับที่อยู่ในดวงจันทร์แล้วก็เจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งมันเป็นตัวที่เหนือธรรมชาติมากเลยอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวก็ได้ที่สามารถสื่อสารกับ คนได้นะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้ จากตัวบุคคลด้วยนะครับซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับและนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ มีชื่อว่า Something Bad on the Moon นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญที่ผมว่าเอ้ยก็ใช้ได้นะมี footage ของเจ้าตัวมาคัสนี่แหละที่แบบ มีการถ่าย footage มานะฮะ
Tranquility Base, this is